สวัสดีครับ อยู่กับช่องสอทรัพย์สุธีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้พามาอยู่กับเจ้า KOBLCO SK สองร้อยครับ สวยๆเลยครับตัวใหม่ SK สองร้อยรุ่นสิบ ทำงานกรมชลครับ ทำงานประตูน้ำกรมชลประทาน ตัวนี้ตัวใหม่ครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียด แต่คร่าวๆน่าจะเป็นเครื่องสี่สูบความเร็วครับ เดี๋ยวพามาดูความเร็วความแรงครับ KOBLCO รถยอดฮิตของเมืองไทยครับ ไปที่ไหนก็เห็นครับ อาริยะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ติดตลาดครับ ไม่ผิดหวังในเรื่องของความเร็วความแรงครับสำหรับโกเบ ขุดวางท่อครับ น่าจะเป็นงานเก็บรายละเอียดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาที่ยืนดีๆก่อนครับ ตรงนี้มันย้อนแสง งานกรมชลประทานครับ ทำประตูน้ำ โอ้เสียงหวานมากเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ออกแบบมาใหม่ครับ เอส เค สองร้อย แต่ว่าดูขนาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ทรงกระทัดรัด อันนี้วางท่อเสร็จแล้วครับ น่าจะ หาดินข้างถนนครับ ไปกลบท่อ แหม่ทรงสวยจริงๆครับท่านผู้ชม พอดีไปถ่ายคลิปเจ้าซานี่ครับ พอดีทางกลับบ้าน เห็นอยู่ข้างถนนพอดีครับ เลยแวะลงเข้ามาถ่ายคลิป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องสอทรัพย์สุธีด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะสรรหาคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆครับ สำหรับคนที่มีใจรัก ในด้านนี้ครับ ผมเพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆครับท่านผู้ชมก็ รายละเอียดรถก็อาจจะยังไม่ทราบทุกๆอย่างนะครับพี่ๆท่านใดที่ใช้โกเบอยู่หรือทราบรายละเอียดก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อให้ผมมีความรู้ในด้านรถไปเรื่อยๆครับ ผมใช้วันโวครับผมก็จะรู้แค่รายละเอียดของเจ้าวันโวของผมเอง แต่ก็มีใจรักใน งานด้านนี้ครับ สวยมากๆครับ กลับจากไปถ่ายเจ้าซานี่ ถอดด้ามมาครับเจ็ดสิบเจ็ดชั่วโมง กลับมาเจอเจ้าโกเบโก้ คันนี้ก็น่าจะ ไม่ชั่วโมงไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าดูจากสภาพแล้ว คือรถเป็นรถรุ่นใหม่ ทางนี้อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ อากาศร้อนมากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านมีธุระที่บ้านต่อครับไว้ยังไงเดี๋ยวฝากช่องสอทรัพย์สุทธีไว้ให้กับท่านผู้ชมได้เป็นกำลังใจให้ สอทรัพย์สุทธีด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ